บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เป็นตัวแทนของผู้จ่ายเงินได้ จะยื่นแบบภงด ห้าสิบสาม กรณีกระทำการแทน สามารถยื่นแบบได้ สอง วิธี คือ หนึ่ง ยื่นแบบด้วยวิธีกรอกข้อมูลทางออนไลน์ผ่านระบบ efiling สอง ยื่นแบบด้วยวิธีนำเข้าไฟล์ กรณียื่นแบบด้วยวิธีกรอกข้อมูลทางออนไลน์ เมื่อล็อกอินเข้าระบบแล้ว ให้เลือกยื่นแบบที่หัวข้อ ภงด ห้าสิบสาม เลือกผู้ดำเนินการยื่นแบบในฐานะกระทำการแทน ระบบแสดงข้อมูลผู้ถูกหักภาษีณที่จ่ายให้โดยอัตโนมัติ เลือกเดือนปีภาษี เลือกลำดับการยื่นแบบ เลือกการนำส่งภาษี เลือกถัดไป ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลการคำนวณภาษี สามารถบันทึกข้อมูลได้ โดยเลือกที่เพิ่ม ระบบแสดงหน้าจอข้อมูลของผู้หักภาษี หรือผู้จ่ายเงินได้ จากนั้นกรอกข้อมูลลงไปได้เลย หลังจากที่กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกถัดไป ระบบแสดงหน้าจอสรุปรายการภาษี สามารถพิมพ์ใบตอบ ภงด ห้าสิบสาม เพื่อตรวจสอบความถูกต้องได้ที่หน้านี้ แล้วอย่าลืมกดยืนยันการยื่นแบบด้วยนะ หากมีภาษีที่ต้องชำระก็อย่าลืมมาชำระภาษีกันด้วยล่ะ และสำหรับที่ต้องการยื่นแบบด้วยวิธีนำเข้าไฟล์ สามารถติดตามได้ใน อี พี หน้า มายื่นแบบง่ายๆด้วย efiling กัน